เกิดอิหยังขึ้นขณะไลฟ์สดในช่องพ่อกรรชัยอ่ามื้อที่ไปเยี่ยมไปเขาเรียกว่าไปอะไรนะ ไปแสดงความยินดีอ่ะร้านหมูกระทะปลายนาเนาะปลายนาหมูกระทะแคมป์ของอ่าน้องปุมแปมแล้วก็พระเอกฮอดดี้ที่พ่อกรรชัยก็พาลูกๆไปอ่าแสดงความยินดีหลังจากที่ป๋อมแปมกับพระเอกฮอดดี้เพิ่นได้เปิดอ่ะหมูกระทะปลายนาหมูกระทะแคมป์ขึ้นมาได้ก็ประมาณเดือนหนึ่งแต่ว่าพ่อกรรชัยยังบ่เคยได้ไปอ่าเยี่ยมลูกเลย ยังบ่ทันได้ไปแสดงความยินดีมื้อนี้ก็ถือโอกาสอ่าไปแสดงความยินดี แล้วก็มีการไลฟ์สดนำ อ่าในในช่วงที่ไลฟ์สดเนาะน้องมิวก็เอ่อไปร้องเพลงเสียงแบบดีมากร้องเพลงแบบอ่ายุคเก้าศูนย์เลยแหละสำหรับน้องมิวร้องเพลงยุคเก้าศูนย์ได้ดีมากๆสำหรับน้องมิวเนาะอ่าเสียงแบบเสียงดีเลยสำหรับน้องมิวอ่าสำหรับยุคเก้าศูนย์อ่ะ เอฟ ซี คนใดที่อาจจะบ่ทันได้เห็นไลฟ์สดหรือบ่ทันได้ลองย้อนกลับไปเบิ่งเด้ออีหลามิวร้องเพลงได้ดีมากของไม้เมืองของโอ้ยยุคเก้าศูนย์หลายเพลงที่น้องมิวได้ร้องขึ้นมาเนาะอ่าแล้วก็พอช่วงที่อ่าน้องใหม่ขึ้นไปร้องเนาะอ่ามีมีเพลงเพลงหนึ่งที่น้องบอกว่าอ่าเพลงนี้มันจริงจังกับน้องมัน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 เข้ากับบรรยากาศชีวิตของน้องณตอนนี้อ่าคือเพลงอีหยังน้ำตาอีหลาน้อยที่อุ๋งอิ๋งเคยร้องไว้อ่ะไปเบิ่งน้ำตาแห่งความแบบมันไหลออกมาเองสำหรับน้องวันใหม่เด็กน้อยคนนี้ที่ร้องเพลงเพลงนี้เอาไปเบิ่งกันค่ะ
ขยับจังหวะของเรา
เพลงสาไปก่อน
เขาเพลงช้าไม่ไง
น้องขอหยิบเพลงของผลงานเพลงของพี่อุ้งอิงนะครับ
เออ
ซึ่งเพลงนี้มีความหมายมาก
มีความหมายณปัจจุบันนี้ของน้องใหม่มาก
น้ำตาอีหลาหน่อยอดเอาเด้อลูกเด้อ
คันไทยขึ้นในเท่าในวันนี้
ว่ามานี่ให้ไปไล่สดอยู่ร้านหมดแล้ว
เอาขอกำลังใจให้กับน้องวันใหม่นะครับ ขอหัวใจมาแม่ลูก
บ่ฮู้เป็นหยังหลังเธอก็ใจอ่อนล้าเธอไม่เปื้อนหยดน้ำตาไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวทีบ่ฮู้เป็นหยังหลังเธอก็ใจบ่ดีใครแน่แต่มี เอฟ ซี พอได้ลีได้ซ่อนความท้อบ่ฮู้เป็นหยังคือพากันว่าให้ลาลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตาคิดเห็นแต่หน้า
อย่าให้อย่าให้ อย่าให้อย่าให้
หายแล้วหายแล้ว
เอาให้จบ เอาอย่าให้อย่าให้
คิดดีทำดีสั่นต่ออีลาของบ่
ร้องร้องร้อง
อย่าร้อง อย่าร้อง
อุ้งอิง
แบบว่าร้องไปต่อบ่ได้เลยสำหรับเพลงเพลงนี้เนาะต้องให้น้องหมิวมาช่วยร้องอ่าจนพ่อกรรชัยบอก ให้ลูกว่าสู้ๆสู้ๆต่อไป เพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่อ่าก้าวแรกการทดสอบชีวิต เพราะฉะนั้นก็ต้องสู้ต่อไปเนาะอ่าเอน้องก็บอกแล้วว่ามันเพลงนี้มันมันมันถืกกับชีวิตน้องนะตอนนี้อ่ะก็ก็ เอฟ ซี ก็คงจะรู้แล้วว่านางก็ถูกดราม่ามาหลายแฮงในช่วงบ่กี่วันนี้อ่าพ่อกรรชัยก็ได้เอิ้นเข้าไปห้องเย็นเพื่อปรับทัศนคติในการอยู่ในโลกของโซเชียลเนาะอ่าเพื่อปรับปรุงตัวเองอ่า สำหรับการใช้ชีวิตเนาะในสำหรับอ่าการใช้ชีวิตอ่าอยู่กับโลกโซเชียลต้องปรับ ทัศนคติอีกหลายหลากก็ถึกไปเอิ้นไปเว้าไปตักเตือนแล้วอ่าก็มีหลายๆอย่างดราม่าก็คงสิรู้กันแล้วเนาะก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้สำหรับอ่าน้องใหม่เนาะอ่าเด็กน้อยก็กำลังทำมาหากินอาจจะแบบ เว้าอาจจะบ่ถูกหูไผแหน่ก็ เอฟ ซี ก็คอยเบิ่งคอยแยงเอา แต่ว่านางก็ถูกไปปรับ ไปเขาเอิ้นหยังเอิ้นไป เรียกเขาไปห้องเย็นแล้วล่ะสำหรับน้องหมิวกับน้องใหม่เนาะเพื่อปรับทัศนคติก็รอเบิ่งต่อไปว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ <coughs> แต่ว่าเพลงเพลงนี้ที่พ่อโจได้แต่งให้อีหลาอุ๋งอิ๋งเมื่อถูกดราม่าตอนอีหลาเข้ามาใหม่ๆก็หลายแฮงสำหรับอุ๋งอิ๋งจนพ่อโจได้แต่งเพลงน้ำตาอีหลาน้อยมาให้อุ๋งอิ๋งได้ร้องเนาะตอนนั้นอีหลาถูกดราม่าโอ้ยคักแฮงสำหรับอุ๋งอิ๋ง มื้อคืนไลฟ์สดน้องวันใหม่ก็เลยหยิบยกเพลงเพลงนี้ขึ้นมาบอกเนาะบอกว่ามันตรงกับชีวิตเจ้าของนะตอนตอนนี้ อ่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้เนาะอ่าสำแต่น้องอ่าสองเด็กน้อยสองคนนี่บ่ธรรมดาเนาะน้องหมิวร้องเพลงก็ยุคเก้าศูนย์ก็ได้ดีดีมากเลยสำหรับน้องหมิวเสียงจะออกเป็นหวานๆส่วนน้องวันใหม่ก็จะเป็นออกแหบๆแบบนึงคนละสไตล์กันเนาะ แล้วก็โชว์เพลงอ่าถนัดเพิ่นเป็นลำก่อนสำหรับน้องหมิวอ่า จนพอกันใช้ได้ หยุดหยุดหยุดเพิ่นว่าเดี๋ยวขอลองลองให้ลองใหม่สำหรับเพลงลำก่อนเอาไปเบิ่งบรรยากาศ
เจ้าภาพจากมันเทมันจากมันเด่นแนวใด ยามงานเพิ่นเสียหายหมู่เจ้าใจซอยเรือบ่ ละขี้ขันโอบ่ต้องโอหัวมันละนอ เอาจวดโลดเอาเอาไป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  เอาอีพออีแม่ทางในสุดกันลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันนะคะเด้อ เอาเซิงมันเซิง และแม่นว่าเดโน แม่นว่าเดโนยุคสมัยโนสู่มือนี้มือนี้มาตั้งเก่าเข้าหลังส่งคนฟังนั่นกะบอกคือเก่าละผู้หนึ่งมักซิ่งละผู้หนึ่งมักยาวมักพอคือกันมักไผมันละมักคนละอย่างไว้ต่างๆฟังคนละแนวสิเห็นจังได้แล้วจังสิถึกใจเพิ่นลำเตอเตินเจ้าใส่เสียงแคนลำเตอเตินเจ้าใส่เสียงแคนว่อนแอแอนเพิ่นว่าบ้านนอกห้องมาบอกทั้งปีทั้งโหให้จันตามเจโตว่าถึกใจกาดาสีนาวาคนโอคนลำสีนาวาคนโอคนลำบัดบ่จางมาลำนางฟังบ่ปากบ่เห็นพัญญาขอฟังขอเพลงนี้จะเป็นกันเองถือใจจันต่อนี่ละนอยำเก่งยำเมานี่ละนอยำเก่งยำเมาเล่งเล่งเฮาจัดเพลงตามสั่งโอเก่งใจเพนนังฟังลำกะมีลูกตนเพิ่นแน่ตีผู้เพิ่นจ้างมาเบิงท่านพอขึงของสินแสดงเพิ่นก็มาออกแสงวางมวยให้คนเบิง ขอลองขอลองหลายๆขอลองขอลองหลายๆได้โปรดเห็นใจเจ้าภาพสักทีหมอลำจ้างมาให้เบิ่งฟรีหมอลำจ้างมาให้เบิ่งฟรีเครื่องดื่มก็ฟรีก็ยังมาตีกันใส่ เสียเงินเสียงานคนจัด เสียเงินเสียงานคนจัดบอกเป็นที่ลองมัดให้หมอหญิงชายก็กว่าในเงินเพิ่นเสียหายคิดบางเรื่องผู้ใดจ่ายค่าหมอลำมวนเมาให้มีสติคิดให้ทนทีเรื่องไม่ดีอย่าทำลูกโตนคนจ้างหมอลำอย่าให้เพิ่นคิดนำจากนั้นก็หนักพอแหงขอเป็นตัวแทนเจ้าภาพขอเป็นละตัวแทนเจ้าภาพบอกให้ท่านทราบยามลำแสดงมัดกันให้หมดคืนซอดแจ้งสามัคคีฮักแพงรองดองน้องพี่ เฮ้ยเฮ้ย มีงานหน้าข้าจังหมอลำก็เสียดายพ่อน้อยพ่อน้อยโอ้ยพ่อน้อยแล้วฟังอีน้อยแล้วหัวยิ้มใส่กันป้อนอาหารโดยมิตรไมตรีบ่มีตีมีควันละมวลมันเต็มที่สามัคคีเอาไว้เฮาคนไทยละคุยออกกันง่ายเพื่อเหยียบดินไผกะอภัยให้บ้างจ้างแพงปานใดก็บ่เสียดายค่าจ้างงานหนาจังสิมีคิดให้ทนทีก่อนมาตีกันใส่ป้อนม้วนกันไปบ่ดีบ่ บ่ดีบ่ สีหน้านวลคนจางหมอลำมันโอเด ขอบพระคุณค่ะ
เป็นเพลงที่นางถนัดเนาะสำหรับลำกลอนน้องมิวเสียงสิออกแหบๆสิไปส่งนี่แบบสิเข้ากับตัวนางขับเสียงเสียงนางในสำหรับลำกลอนก่อนนี้ที่นางเอามาออดิชั่นมือแรกเนาะนางก็เฮ็ดได้แบบดีสมบูรณ์แบบสำหรับเหมือนลำกลอนอ่าเป็นเขาก็ลองเสียงของเพิ่นว่าซั่นเถาะเนาะอ่าจังใดก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้เนาะอ่าสำหรับเมื่อคืนอ่าพ่อกรรชัยก็พาลูกๆมาไปเยี่ยมไปแสดงความยินดีกับน้องปอมแปมแล้วก็พระเอกฮอตดี้ที่ปลายนาหมูกะทะแคมป์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์อ่าก็ขอให้อ่าร้านของน้องปอมแปมกับพี่ฮอตดี้พระเอกฮอตดี้ก็เป็นเฮงๆปังๆเนาะสำหรับเวลาเพิ่นบ่มีงานเพิ่นก็สิมาบริหารอยู่อ่าร้านหมูกระทะที่เพิ่นได้ร่วมทุนกันเปิดไว้เนาะสำหรับพระเอกฮอตดี้แล้วก็น้องปอมแปมอ่าลำเพลินโชว์ที่เพิ่นได้ร่วมหุ้นกันไว้ก็ถือว่าเป็นผลประกอบการที่ดีเมื่อคืนก็มีหลายๆคนมาหลายๆคนมีอ่ามาเดียวก็มาหลายคนก็มาที่ร้านหมูกระทะตรงนี้สำหรับเมื่อคืนมีไลฟ์สดนำห้องพ่อกรรชัยช่องพ่อกรรชัยเนาะก็ถือว่าเป็นการพบปะลูกๆว่าสันเถาะที่บ่ได้ไปหาไปยามก็ถือโอกาสนี้เอากระเช้าไปให้แสดงความยินดีสำหรับน้องปอมแปมสำหรับคลิปนี้ไผว่าสั้นได้ติดตามฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้นำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ